อ่าพี่น้อง บาดนี้หมกปลาซิว เนี่ย หมกปลาซิวนะครับ ตามด้วยแก้ว อืมนัวกับจำแก้ว นะข้าวเหนียว กินข้าวหน้า
เอา
ทง
แก้ข้าวแก้ข้าว
แก้ข้าว
ไว้ หลักเอาไว้ในห้อง
หมกปลาซิวพี่น้อง เออตัวใหญ่เลย
แก้ข้าว
แก่ข้าวก่อน
ของแท้ของแท้ กินข้าวปลากินอะไรก็แซ่บอีกตอนปลาแดกก็แซ่บ
มาเข้า
เอาเลยลูกพี่
ครับ
ว้าคือหลายแต่เขา
ตอนปลาแดกพี่น้อง
คุยคุยคุย
<laughs>
อืม
โตไงเด้อ
ยอด แซ่บครับแซ่บ ไปเดือด
แดด เอาสิ
อืม
เออ
อืมจิตตำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
อย่ามาพี่แน่บ่เห็นบ่เห็นเจ้าเออ
อืม
ออกกล้องน้ำเขาแน่นั่น
ฮะ อีกโอ้ยปลาแดกรสมือ นะ
คน
อืม
อันนี้ปลาซิว
กินกับปลาครับพี่น้องกินกับปลาโอ้ยครับ แปะซะของแท้แปะห่วย กินข้าวแปะห่วย แซ่บครับนะ นานๆจะได้มากินเท่านึง
หยุดงานในโรงเรียนมา
อ่า อืม กินแบบธรรมชาติ
อ่า
แซ่บครับ ของกินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยแซ่บ
กินยังไงเนาะ
อืม ขาดผักอีตูมกป่า
อืม
มีผักอีตูให้โว้ยแห้งแซ่บครับ นี่ก็แซ่บแล้วล่ะ อืม
คักขนาดเลย
กินแบบธรรมชาติ ปลอดสารพิษ พี่น้องเอ้ย ไหนหมูมีแต่พักกันละหาพักบ่ <laughs> มันหมูมีพัก อืม
มาผักเนาะ
อืม โอ้ข้าวเหนียวผสมข้าวเหนียวแห้งดี
เด็ดมือว่าท่าน
<laughs> ข้าวเหนียว
โอ้ปลาแดกเนี่ย จำ
ครับพี่น้องเอ้ยครับ หากินยากเลย นกปลาซิว ตอนแรกก็สิลาบปลาตองพี่น้องเอ้ยได้ปลาตองอยู่
ต้องให้พ่อหลับอยู่คนแรงคนละ
อืม ลาบปลาตอง
วันนี้กินหมกปลาซิวหมกใบตองกล้วยเฮา
นี่เวลาขับขันตอนเที่ยง ก็บ่เที่ยงแล้ววะบ่ายแล้ว
เหนียว ปลาผักตัวนี้
อืม เหนียวคนนี้ไง
โอ้ นี่ล่ะ
อืม มันก็ซิวได้พี่น้องเอ้ย เป็นโตไงเอาเลยเอาเลย
สารเจ้า อิ่มแล้ววะ อิ่มแล้ว
เออคุยเอาคำนี้ไง
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
คำนี้ไงได้ไหม
เอาใหญ่สุดอ่ะเนี่ย
อืม
<laughs> คำสุดท้ายครับเนี่ยโอ้ยอิ่มแล้ว เนี่ยนี่แหละกินข้าว
ครับพี่น้องโอเคครับ